นี่ก็จะเป็นการ ทำงานชั่วโมงในเวลากลางคืนครับ
ปั๊บ
โกเบโก้ เอส เค สองร้อย ขีดสิบ
อันนี้ไหนเครื่องเสียง
ควบคุมโดยพี่ต้นสุดหล่อครับทีมงานนอพันนิพา
ตามไปตาม
ขุดโคลนในสระเก่า มาโปะบน คันสระ
ว่าเรียบว่า เจ้าลงกระบะไปจอดข้างนอกเด้อไป
มืดๆครับเห็นแต่แสงไฟละ
เจ้าตามได้
ช่วงนี้ก็จะเป็นการใช้ไฟในเวลาทำงานแล้วครับ
ไป
สมัยแม่มันจะเป็นยากเลย
ในแม่พูด ไปของตุ๊กตา ผู้เกาติดไว้ ไปเกาะงางายางเขา
ก็จะเป็นโคลนที่ อ่า ยังเหลืออยู่นะครับจุดที่ พวกเราเนี่ยมาขุดเอาดิน นะครับที่ บ่อดินบ้านคูบอลเนี่ยอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มันขุดไปได้ครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็เลย ลอกเอาแต่โคลนครับ ขึ้นมาโปะบนคัน จะได้เป็นปุ๋ย นี่มีตอไม้ด้วย มืดหน่อยครับ นี่เจ้าของแกก็ยืนอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกนิดเดียว
ไปตกสาอยู่ในสาเลยเนี่ย บวก บวกนี่บ่มีไผบอก
ยัง ยังวุ่น
บอกว่า ว่าแมคโคร ว่าเขาบวกที่นั่นบ่
บ่ บวกบ่มีมีแต่ลบ
อยากหา
นี่มอสซาว วุ้นเส้น แล้วก็ เท่าแก่หนุ่ม
ใช่
ฮะ ยังกว่า
บอกว่าหันกล้องมามาถ่ายเฮ็ดจะคือจังหมกหม่ำนี่ซั่นดอก
ในกล้องหลัง
วุ่นนี่แหม อย่ามันแหลมตาอุ้ย ห่วย
มันก็สีเหลี่ยมคักแง่เท่เลยนี่
เอาเดี๋ยวมันไปยกทางสูงขึ้นรถเนี่ยเดี๋ยวพี่จี ไป ตอนนี้แหละล้อเจ้าถอยรถไปไหน เออ รอจะเข้าไปเด้อ
ดินแข็งนะครับ ข้างล่างนี่แข็ง แข็งมาก
เจ้าไว้ ล่างมันแข็งก้อน พูดเลย ก้อนนะก้อนล่างมันแข็งก้อน เนี่ย เออนะจัดให้เต็มที่แล้วมื้อเนี่ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวมันไปยกต้องสูงขึ้นรถ ยกให้
จุดนี้ก็จะเป็นทางที่ลงไปนะครับ จุดที่จบพอดี บิดตัวแล้ว เตรียมตัว ตั้งลำกลับขึ้นมาแล้วครับ ได้เวลาขึ้นมาแล้วครับ ปีนขึ้นมา พี่ต้น ค่อนข้างชันด้วยนะครับ ลื่นด้วย หลอดไหมไหลครับไหลลงไป ไม่รอด ลื่นนะครับลื่น ปรับแผนค้ำยัน ค้ำยันนี้ก็ลื่นครับ ยังลื่นอยู่ ไม่เป็นผลครับ โฟนเกาะ ล้อแท็กนี่ค่อนข้างหนา แล้วก็ชันด้วย ปรับแต่งทางขึ้นดีๆครับ เอาปีน ปีนขึ้นมา โอ้ไหลไหล อ่าเอื้อมใหม่ครับ เอาสุดเอื้อมเลยทีนี้ ดึงดึงขึ้นมา ดึงมา แหมมันก็ตอนกลางคืนนะมันมองไม่ชัด ถ้าตอนกลางวันนี่มันเลยครับ เอาจะพอแล้วพี่ต้น นิดนึง อีกนิดนึง ไหลไหล ดึงขึ้นมา โอ้โอ้ โอ้ไหลไหล โอ้ยเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ไหลครับ ยังยังยัง นิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ไหลครับไหลครับ โอ้ เอาไหมเอาไหมพี่ต้น ต้องต้องต้องกลับลงไปตั้งลำใหม่ครับ แม่นิดเดียวจริงๆนะเคลียร์ทางอีกนิดนึง ดินแห้งๆแล้วทีนี้ ฝุ่นกระจาย เอาสุดเอื้อมเหมือนเดิมที่เดิม ดึงตัวเองขึ้นมา เดินขึ้นมา อ้าวถ้าอย่างนี้สบายครับ ถ้าอย่างนี้นะโอเค ติดลื่นครับ ติดลื่นนิดเดียว คราวนี้ก็เก็บขึ้นมาครับ มีฟ้าแลบด้วยนะครับ ฝนตกที่ไหนนาะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ จังหวะจะจบแล้วครับ เรียบร้อย กบหลุม กบหลุมที่เกี่ยวดึงตัวขึ้นเมื่อ ตอนขึ้นโหดๆ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถอนทับกลางดึก ไปเดินออกไปรอขึ้นเทรลเลอร์ ข้างนอก ก็จากลากันเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ